เละค่ะ
ทำอะไรคะวันนี้
อ๋อค่ะหมี่ค่ะเขาเรียกหมี่อะไรนะคะ
มีซั่ว
หมี่ซั่ว
โอ้วันนี้เป็นจีนว่างั้นเถอะ
วันนี้เป็นจีนค่ะ
อุ้ยอะไร
เป็นอีสานมานานแล้ว
อันนี้
อันนี้แครอทค่ะ
ต้องใส่ด้วยเหรอ
ใส่ให้มีสีสันค่ะ
อ๋อกินด้วยใช่ไหม
กินด้วยค่ะ ผู้เอาแครอทมาฝากอย่าให้คนได้กิน
อืม
ถ้ามีวิตามิน
โอ้ย ดูหุ่นสิเห็นไหมกินแต่ผัก เห็นไหมแต่ละคนน่ะอันนี้ใส่ใส่ต้วงหวงด้วย
ค่ะตุ้มค่ะ
ใส่ให้มันมีสีสันสีเขียวเขียวค่ะ
อ๋อ มีมีสามสี
ปกติก็เขาใส่กุ้ยช่ายใช่ไหมคะ
จริงเหรอ
ทีนี้บ้านเราไม่ซีเรียสเราไม่มีเราก็เลยเปลี่ยนเป็นต้นหอมแทนค่ะ
เออมีอันไหนอยู่ในตู้ก็หยิบอันนั้นมานั่นแหละเนาะ
เอามาเลยค่ะกินได้หมดเลยค่ะ
เรา เราของในตู้มามาอะไรนะ เอาออกมากินน่ะมันจะได้ไม่ไม่ไม่เน่าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้อองชูเงียบๆอ่ะหิวใช่ไหม ยังไม่
หิวค่ะ
ยังยังยังไม่มีแรง
<laughs>
อ่าเดี๋ยวรอตอนเอาเส้นลงก่อน
บ้านเรานี่มีอะไรก็ไม่เหลือค่ะกินได้หมดเลย
เดี๋ยวรอเส้นลงก่อนนะค่อยเราค่อยมาดูใหม่ นี่ตอนนี้เอาเส้นลงแล้วนะคะ
ตอนนี้คลุกแล้วนะคะ
วันนี้ไม่ได้ไปถ่ายละครเหรอคะวันนี้
วันนี้ไม่ได้ไปค่ะที่นี้มีวันเดียวค่ะ
มีวันอาทิตย์วันเดียว
ใช่ค่ะมีวันละเที่ยววันเดียว
อืมโอ้ โอ้โอ้ตายตายน้ำกระหล่ำมันออก
ใช่ค่ะ โอ้
โอ้โอ้โอ้ตะกระเด็นใส่คนสัมภาษณ์เถอะบาท
ก็สั้นๆนี้มาพี่
อืมเราผัดไม่เป็นนะคะอันนี้เราจะพูดเลยว่าเราผัดไม่เป็นค่ะ
ใช่ค่ะมันไม่ใช่อะไรนะเขาเรียกอะไรนะเจ๊
อ๋อ
งานเจียง
มันไม่ใช่ใส่ของเราอ่ะเราเป็นใส่อาหารอีสานนะคะ
อ่างเจียง ใช่โอ้
วันนี้อาหารเจียงไม่ค่อยถนัด
เราไม่เราไม่ถนัด
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยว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 ก็แห้งถ้าใส่ไข่ด้วยไหมหรือไม่เอาไม่เอาเนาะ
ไม่เอาค่ะ
อืมโอเค โอ้โห อันนี้ไม่ต้องบอกเลยนะคะ
อ๋อลืมอันนี้ค่ะลืมได้ยังไงคะ ลืมใส่
โอ้ใช่น้ำปลาร้านะคะน้ำปลาร้า
นี่นะคะ
หม่ำแซ่บนะคะอืม
มาเซฟนะคะขาดไม่ได้นะคะบ้านหลังนี้
ใส่ ใส่ไปก่อนนิดนึงเนาะเดี๋ยวเราค่อยเติมใหม่
ค่ะเพราะว่า มันมีน้ำปลาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแม่แม่ครัวทำไมสวยจังอะ
จริงหรือเปล่าคะ
ใช่ที่หลบมาตรงนี้เพราะว่าเห็นโถตรงนั้น
อืม
อืม
ทีนี้จะเอาเส้นลงแล้วนะคะ
อื มน้ำมันน้อยไปไหม
เดี๋ยวน้ำมะเขือเทศก็ออกอ่ะ
อืม
นี่นะคะ อันนี้คนคนตามนี่เป็นไม่ใช่คนอีสานนะคะคนพม่านะคะ
พม่าแต่ว่าตำเป็นอ่ะคิดดูดิ
ตามเป็นค่ะ
โอ้ยที่เป็นตาแซ่บจ้ะ ตายตายมีตอนไหมฮะเนี่ย
มีตอนเล็กๆอยู่ค่ะตอนไม่ค่อยใหญ่พอ กำลังกินนะคะ
น้ำปลาร้าเราก็ใช้อันนี้แต่ว่า พอเวลาเรานี้เสร็จแล้วเราก็ซื้อตอนมาใส่กระปุกต่างหากอ๋อ อืมหอมจังอ่ะ อุ๊ยอันนี้อะไรใครนะอัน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 อะไรคะ
อันนั้นเหรอคะ
อันนี้อันนี้ในฝาชีเนี่ย
อันนี้คือนางเอกพระเอกในในครกค่ะ
โอ้โห
อันนี้คือที่หลังนะคะที่
อันนี้มันปูทะเลเหรอคะเนี่ยทำไมมันตัวใหญ่ขนาดเนี้ย
ไม่ใช่ค่ะปูนาค่ะ
ป๊าดปูน่ายังสมาตัวใหญ่ครับแก
ถ้าใส่ลงไปแล้วถ้าตามกลัวมันจะเละเดี๋ยวไม่ได้กิน
อืม
ก็เลยเดี๋ยวใส่ที่หลังค่ะ
อืม
ทีนี้จะใส่แล้วนะคะ
อ๋อใส่ละอ๋อ
ใส่แล้วก็คุกคุกคุกเอาไม่ตามแล้ว
ค่ะ
เอาเอาไปเลยค่ะ
เอาเอาออกไปเอออะวันนี้วันนี้ไม่ได้พูดเลยวันเนี้ย
เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อย
<laughs> วันนี้ไม่ได้พูดเร็วๆหน่อยหิวค่ะหิว
นี่นะคะ
อือหือกล้ามบักใหญ่เลยเด้อค่ะ กล้ามเป็นมัดๆค่ะกล้ามปูค่ะไม่ใช่กล้ามคนตำนะ <laughs> เห็นไหม นู่น
น่ากินไหมคะเนี่ย
ค่ะอยากดูตอนตักใส่จานนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูตรงนู้นเลยนะคะว่ามีคู่กับอะไรบ้าง
ค่ะมีเซอร์ไพรส์ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะส้มตำ
น่าจะเป็นของสุราษฎร์
น้ำปลาร้าหม่ำนะคะหม่ำแซ่บแล้วก็ผัดหมี่นะคะมีมีสลัว ดูสิคะหิวกันหมดแล้วค่ะนั่งจ้องอยู่เลยค่ะ
ถ้วยไหนครับเนี่ย เอากันอะไรนะครับ
เอ่อพี่โรสโมเดลลิ่งบังไฟฟิล์มนะคะแล้วก็น้องอองซูนะคะ แล้วก็ซีซูค่ะอ๋อไม่ใช่ซีจี <laughs> แล้วก็
แล้วก็เวนนี่ค่ะ
พี่วิ เอ่อวินนี่ค่ะวินนี่หิวกันแล้วนะคะตอนนี้คนถ่ายก็หิวเหมือนกัน
อืมอร่อย
เอาแล้วนะคะไม่รอแล้วนะคะ
โอ้ดูปูตัวบักใหญ่เลยเด้อค่ะ
อืมอร่อยครับ
เอาแล้วค่ะอู้ตายแล้ว เขาไม่รอกันแล้วค่ะเขาไม่รอแล้วไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ
นี่นะคะ
อืม
เป็นไงแซ่บบ่
เป็นไงคะพี่รุธฝีมือหนู
อืม
อืมเห็นไหม
แสดงเส้นมาจากอันนี้สุราษฎร์ธานีนั่น
อืม
เหรอ